ทำเพื่อปากท้องยอมรับว่าเนรคุณ ฉีกสัญญาปลิวว่อน ก้าวพระนางย้ายค่าย ควักเงินล้านแลกอิสระ ช่องดังแค่ไหนก็ไม่ขออยู่เมื่อก่อนดารานักแสดงจะต้องให้หมดสัญญาก่อน แล้วค่อยติดปีกโบยบินหนีไปซบอกค่ายอื่น แต่ปัจจุบันบางคนขอฉีกสัญญา จ่ายค่าทดแทนหลักล้าน เพื่อแลกกับอิสระเสรีไปอยู่บ้านใหม่หาเงิน ซึ่งเรื่องการไม่ต่อสัญญาขอเป็นนักแสดงอิสระ หรือไปเซ็นสัญญาสังกัดใหม่ เริ่มมีให้เห็นกันมากขึ้นในปัจจุบัน เพราะทีวีบ้านเราตอนนี้มีหลายช่องให้ได้ทำมาหากินเริ่มที่หนุ่มอ้นกรกฎที่เพิ่งจะฉีกสัญญายอมจ่ายเงินหนึ่งล้านเพื่อแลกกับอิสรภาพในการออกมาอยู่กับสังกัดใหม่อย่างช่องเจ็ดสีปิดตำนานอ้นเดอะสตาร์ไปเรียบร้อยต่อกันที่หนุ่มตูมตามยุทธนาก็เป็นอีกคนจากค่าย Exact ที่หนีตายจากการรับงานแค่กับช่องวันหันมารับงานกับช่องอื่นได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าหนุ่มตูมตามจะไม่ต่อสัญญากับสังกัดเดิมและหันมาซบอกช่องเจ็ดสีแต่สุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นเพราะหนุ่มตูมตามยังคงสังกัดค่ายเดิมแต่เพิ่มเติมคือสามารถรับเล่นละครให้กับค่ายอื่นได้ไนกี้นิธิดลก็เป็นพระเอกลูกหม้ออีกคนของช่องวันที่ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดเดิมแต่ได้เจรจาพูดคุยกับ Exact ขอรับงานที่อื่นด้วยโดยยังมีสัญญากับบ้านเดิมอยู่นางเอกสาวเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างช่องสามทั้งที่ตอนนั้นฝีมือการแสดงของสาวเอสเธอร์ถือว่าใช้ได้แต่พอหมดสัญญานักแสดงสาวกลับไม่ต่อสัญญาผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระดีกว่าส่วนนางเอกสาวเบอร์ต้นๆของวงการอย่างพลอยเชอร์มานก็เป็นอีกคนที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่องสามซึ่งก่อนหน้านี้ในการต่อสัญญากับช่องสามสาวพลอยขอกับทางช่องว่าอยากจะเล่นละครแค่ปีละเรื่องและเมื่อสัญญาหมดก็ไม่ขอต่อสัญญาอีกโดยเจ้าตัวให้เหตุผลว่าโตขึ้นอยากรับงานเองและจากกับสังกัดเก่าด้วยดีไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเชียร์ฑิฆัมพรนางเอกลูกหม้อวิกเจ็ดสีโดนมองว่าเป็นนางเอกตัวเลือกที่ไม่ค่อยมีผู้จัดคนไหนอยากได้มาร่วมงานแต่นางเอกสาวก็ยังอดทนทำงานกับช่องเจ็ดถึงสิบสามปีจนสัญญาหมดลงหลังจากที่ตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปสาวเชียร์ก็ได้ข้อสรุปที่ว่าจะขอเป็นนักแสดงอิสระเล่นได้ทุกค่ายทุกช่องยังไม่คิดสังกัดค่ายไหนทางด้านนักแสดงสาวเอมี่ กลิ่นประทุมหลังจากแต่งงานกับพระเอกหนุ่มซี ศิวัฒน์ก็ถูกลดบทบาทลงงานละครน้อยลงจึงอาจเป็นเหตุผลทำให้สาวเอมมี่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่ายกันตนาแจ้งความประสงค์ขอเป็นนักแสดงอิสระสำหรับนักแสดงสาวเอมมี่มรกตแต่เพราะเริ่มโตมากขึ้นมีความคิดอยากจะพัฒนาฝีมือการแสดงของตัวเองสาวเอมมี่เลยลุกขึ้นมาคว้าโอกาสจากผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้โดยเจ้าตัวบอกว่า การมาร่วมงานกับช่องสามไม่ได้ตามใครมา ปิดท้ายด้วยนางเอกสาว พีคภัทรศยา ลูกหม้อของค่าย จี ดี เอช ที่โด่งดังและเติบโตในวงการบันเทิง จากการเล่นหนังกับค่ายดังมาหลายสิบปี จนกระทั่งปีที่ผ่านมา สาวพีคได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ ด้วยการมาเซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดนาน สาม ปี และเริ่มการทำงานด้วยละครเรื่องโซ่เสน่หาประกบพอสรัน พระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง เรียกว่าเป็นการลาช่องเก่าเพื่อหาทางเดินใหม่ที่ดีของเหล่าพระนางนั่นเองค่ะ